จองยงวา ทำแฟนๆเขินหนักรอสาดความหล่อผ่านแฟนมีตติ้งที่มาเก๊า นักแสดงนักร้องนักดนตรีคนดังจองยงวา ซี เอ็น Blue ยุงยงวา ซี เอ็น Blue ทำแฟนๆ เขินหนักมากหลังเตรียมมาสาดความหล่อผ่านแฟนมีตติ้งที่มาเก๊าทำเอาแฟนๆทั่วโลกสอบถามยกใหญ่จะมาประเทศไหนบ้าง หายหน้าไปถ่ายซีรีส์อยู่พักใหญ่ทีเดียวสำหรับนักแสดงนักร้องนักดนตรีคนดังจองยงวายุงยงวาจากวง ซี เอ็น Blue ที่เงียบหายไปจนแฟนๆ บ่นคิดถึงอยู่ตลอดพอออกมาไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมทีหรือลงรูปผ่านโซเชียลทีทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักมากเพราะคิดถึงเขาสุดๆ งานนี้หนุ่มจองยงวาขอพักความร้อนแรงหมดการแสดงไปแป๊บเดียวและมาปล่อยผลงานเพลงและคอนเสิร์ตกับสมาชิกวงอย่างอีจองชิน และคังมินยอกสักหน่อยโดยล่าสุดหนุ่มมินยอกและจองชินก็มี plan มาแฟนมีตติ้งที่เมืองไทยแล้วหนุ่มยงวามีหรือจะน้อยหน้า เลยประกาศผังแฟนมีตติ้งพร้อมแนบรูปหล่อๆในลุคผมสีบลอนด์เงินเอาใจแฟนๆซะเลยโดยหนุ่มยงวาอัปเดตโซเชียลส่วนตัวระบุข้อความว่ามาเก๊า ซี ยู สองพันยี่สิบสาม ห้านาฬิกาเจ็ดนาที งานนี้เรียกว่าหนุ่มยงวาลงรูปไปปุ๊บแฟนๆก็มาไลค์ปั๊บพร้อมบอกว่าคิดถึงเขามากอยากเห็นลุคนี้ของเขาในแต่ละประเทศ บ้างก็บอกว่าจะมาไทยไหมจะมาจีนไหมจะมาอื่นๆไหม เรียกว่ากระแสตอบรับดีสุดๆจนพี่ยงหรือหนุ่มยงวาน่าจะอมยิ้มแก้มปริทีเดียวล่ะค่ะ